สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ก็อยากจะ มาคุยนะครับ มี หลายท่านหรือบางท่านนะครับ สอบถามพี่กบว่าเห็นพี่กบมาเชียร์หรือมาโปรโมทผลิตภัณฑ์นิวทริแพลนท์นะฮะ พี่กบว่าตอนนี้นะครับพี่กบหันมานะจริงๆแล้วพี่กบใช้นะผลิตภัณฑ์นิวทริแพลนท์นะไม่ว่าจะเป็นแอปซ่าหรือนิวทริแพลนท์ทั้งชุดเนี่ยนะครับ มาประมาณสัก เกือบ2 ปีแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำสื่อก็อยากจะทดลองใช้เพราะว่ามาเห็นข้อมูลในเรื่องที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับมันมีคู่มือมีเอกสารมี ในสื่อโซเชียลต่างๆพี่กบเข้าไปดูเข้าไปศึกษาแล้วมันน่าสนใจนะ แล้วก็ได้ลองเอาแอปซ่ามาใช้นะได้ทดลองเอา หลายๆตัวมาใช้ในสวนก็ ถือว่า เรา พอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ จริงๆ นิวทริแพลนท์ที่พูดถึง มันเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท MV นะครับแต่ว่าเรา ไม่สนใจนะว่ามันคือบริษัทอะไรนะครับแต่เราสนใจตัว product หรือตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาใช้ในสวนทุเรียน ในปัจจุบันโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็หาปุ๋ยหายาใช้ในสวนทุเรียนในสวนของเราอยู่แล้ว นะไม่ว่าจะยี่ห้อไหนหรือแบรนด์ไหนเราก็ใช้นะครับ แต่ มันสุดท้ายก็คือ เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับบางทีของที่เราเคยคิดว่าดีหรือคิดว่า ราคาถูกอะไรเงี้ยนะครับแต่เอาเข้าจริงๆมันไม่จบ นะครับมันต้องไปเติมตัวนั้นเติมตัวนี้สินค้าบางตัวเมื่อก่อนบอกว่ามีแค่ชุดนี้ชุดเดียวทำไปทำมามีตัวนั้นเพิ่มเติมไปเรื่อยแล้วสุดท้ายก็ไม่แค่นั้นนะฮะก็ต้องไปหาอย่างอื่นอยู่ดี เราก็เลย มาพบว่า นิวทริแพลนท์ น่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขา ทำเซตออกมาเป็น product ที่ใช้ในการเกษตรเนี่ยถือว่าครบเลยนะครับในแง่ของ ปุ๋ยทางอากาศหรือปุ๋ยทางใบนะครบเลยนะครับแล้วก็รวมทั้งผลิตภัณฑ์ตัวซอยพลัสนะ ใช้ร่วมกับแอปซ่าใช้ในการฟื้นฟูดิน ก็ปรับสภาพดินปรับสภาพน้ำในตัวโดยเฉพาะแอปซ่าเนี่ยปรับสภาพน้ำในตัวเลยโดยที่เราไม่ต้องไปหาน้ำยาปรับสภาพน้ำที่ไหนเลยนะครับไม่ต้องไปหายาจับใบที่ไหนเลยตัวแอปซ่าสามารถจับใบได้ แอปซ่ามีคุณสมบัตินะมากถึง10ประการนะครับไม่ว่าจะเป็นยาจับใบก็ใช้ได้ในเรื่องของการกระจายสารทำให้น้ำซึมลึกลงผิวดิน หรือการ ช่วยนะฮะให้การฉีดพ่น นะเรียกว่าสามารถทำให้ ใบพืชเปียกนะ สาร สามารถจับเกาะติดใบได้อย่างดี นะครับและอีกหลายๆอย่างนะ อย่างตัวแอปซ่านี่ไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ยาไม่ใช่ฮอร์โมนแต่มันเป็นสารเสริมประสิทธิภาพ มันเป็นสารที่เรียกว่า ปลอด เรียกว่าประจุนะ ไม่มีประจุบวกลบอะไรต่างๆนะฮะคือมันปลอดประจุนะเพราะนั้นมันก็สามารถที่จะผสมปุ๋ยยาอะไรต่างๆที่มีประจุต่างๆเนี่ย ใช้ร่วมกับแอปซ่าได้ทุกตัวนะมันเข้ากับทุกตัวนะใช้ทางดินทางใบแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่กบก็ใช้ผลิตภัณฑ์แอปซ่านิวทริแพลนท์มาเนี่ยนะครับกับสวนเนี่ย เมื่อใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราพอใจเราประทับใจ นะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแค่เราใช้ของเราก็คุ้มแล้วอะนะเมื่อเราเกิดความประทับใจจริงๆมันก็อยากจะบอกต่ออยากจะเผยแพร่ สื่อสารสิ่งเหล่านี้นะครับจริงๆแล้วนะครับหลายคนที่ดูพี่กบบางคนก็ใช้มาอยู่แล้ว หลายๆคนใช้กันทั่วประเทศอยู่แล้วเขาใช้มา 20-30 ปีนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่จำเป็นต้อง ติดต่อสั่งซื้อจากพี่กบนะบางท่านก็เป็นเรียกว่าเป็นสมาชิกอยู่แล้วบางคนก็โอ้โหนะใช้มา เกิด ผลลัพธ์มีประสิทธิผลประสิทธิภาพในการเกษตรของเขา นะครับก็ใช้ดีก็ใช้ต่อไปนะครับมันก็เกิดนะเรียกว่าสังคมที่ชุมชนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็มีการอยากแบ่งปันอยากบอกต่อ อย่างพี่กบเองก็เหมือนอยากบอกต่อเลยนะครับพี่กบ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเขามีการวิจัยมีการทดลองใช้มาเป็น 10-20 ปีมานะมีลูกค้ามี เกษตรกรได้ทดลองใช้มามีการ ผ่านการ ในการใช้มานะครับเพราะฉะนั้น พี่กบมั่นใจนะครับ และที่สำคัญนะครับในเรื่องของ เขามีระบบให้เราในการซื้อนะ ซื้ออย่างไรนะครับซื้อแล้วก็สามารถที่จะ ทำเป็นธุรกิจทำเป็นตลาดได้อันนี้คือตัวสำคัญอย่างหนึ่งผมเองเนี่ยคิดว่าที่พี่กบอยู่ได้ทุกวันนี้นะพี่กบไม่ได้มาทำทุเรียนแล้วรอผลทุเรียนนะฮะ ทุกอย่างพี่กบก็ต้องมาโฆษณาทั่วไปอยู่แล้วครับ แต่ว่าหลายๆอย่างพี่กบไม่ค่อยมั่นใจนะสิ่งที่เราบอกไปนะในใจลึกๆแล้วมันไม่ค่อยมั่นใจนะว่าเฮ้ยมันดีจริงหรือเปล่าเฮ้ยของบางอย่างมันมีปัญหานะครับ ใช้ไปเนี่ยมันมีปัญหาแทรกซ้อนบางอย่างนะแล้วที่สำคัญก็คือ มันไม่ได้ลดต้นทุนจริงยิ่ง เรา ไม่รู้นะมันก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายมหาศาล โดยที่เราไม่รู้ตัว นะเราไปทำบางเรื่องบางอย่างหลายๆอย่างเนี่ยมันกลายเป็นว่าสร้างค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพื่อที่เราต้องการแบบ ให้ได้ผลผลิตที่ดีนะบางครั้ง การที่เราเห็น ผู้คนที่เขาโฆษณาขายปุ๋ยขายยาจริงๆแล้วนะบางคนยังใช้แอปซ่าอยู่เลย นะครับ บางคนยังมาใช้นิวทริแพลนท์อยู่เลยพี่กบได้เคยเห็นนะครับ สุดท้ายเขาบอกว่าเขาใช้ สวนเขาใช้ตัวนั้นตัวนี้ดีแต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วเขายังมาใช้แอปซ่า นะครับอ้าวสุดท้ายแล้วทำไมไม่บอกเปิดเผยไปเลยครับว่าคุณใช้แอปซ่าด้วยอย่างนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นนะนี่คือยกตัวอย่าง เพราะนั้นพี่กบเห็นว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ถ้ามันดีจริงๆพี่กบสามารถเปิดเผยบอกต่อแนะนำ นะฮะผลิตภัณฑ์เหล่านี้ นะครับได้อย่างสบายใจเลยนะครับใครจะใช้ก็ใช้ใครไม่ใช้ก็ไม่ใช้ไม่เป็นไรนะฮะมันไม่ใช่ปัญหาของผมผมเองเอามาใช้ในสวนผมให้มีประสิทธิภาพให้ได้ประโยชน์คุ้มค่ามีความสุขในการทำการเกษตรนะมีผลลัพธ์ที่ดี เพราะว่าผมไม่ได้ผลิตปุ๋ยผลิตยาใช้เองนะครับ ผมก็ต้องซื้ออยู่ดีแล้วเพื่อนๆนะต้องซื้อไหมครับและจะซื้อใช้ ซื้อที่ไหนนะซื้ออย่างไรซื้อยังไงให้ได้เกิดประโยชน์ คุ้มค่า สูงสุดนะพี่ผมเองหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ นิวทริแพลนท์ แอปซ่า ตรงนี้นะครับพี่กบได้ผลประโยชน์กลับคืนมาจากการที่เราใช้ดีเราโพสต์ลงโซเชียลทำลงคลิปลง YouTube เนี่ยพี่กบก็คือพี่กบใช้ดีอ่ะพี่กบก็เอามาพูดนะฮะตรงนี้นะครับส่วนคนอื่นจะใช้หรือไม่ใช้ไม่ใช่ปัญหาของพี่กบนะครับและก็บางคนก็ใช้อยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่ามีคนใช้ผลิตภัณฑ์ นิวทริแพลนท์ แอปซ่าเยอะแยะมากมายในประเทศ ในไทยของเราเนี่ยและทั่วโลกด้วยไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับผลิตภัณฑ์นี้ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์โนเนม เพราะนั้นนะฮะเราจะเอาอะไรมาเชียร์สักอย่าง ต้องเกิดจากใจของเราที่มันมั่นใจนะว่าผลิตภัณฑ์นี้เราใช้แล้วเฮ้ยมันใช่อ่ะนะครับผมเลยจึงขออนุญาตทำคลิปไว้ประมาณนี้ แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ